ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่ในเกม Minecraft เองโอ้ตบมือ เปิดซีรีส์แล้วโว้ยกูเปิดซีรีส์ Minecraft ไปกี่รอบกูไม่เคยทำได้สักรอบเลยหยุดอนุญาตเป็นแบบไม่เป็นโหมด hardcore แล้วกันเนื่องจาก กูเล่นไม่เซียนแล้วถ้าปรับโหมด hardcore มากูว่าได้อยู่ไม่ได้ถึง อี พี อ่ะ น่าจะไม่เป็นซีรีส์ด้วยซ้ำมันถ้าโหมด hardcore กูว่ากูน่าจะตายก่อนอ่ะจริง โอเคตอนนี้สิ่งที่ เราเกิดมาก็ ใส่ที่ยามเช้านะครับตัดต้นไม้ดีกว่า นะถ้าไม่ตัดต้นไม้ก็ไม่รู้ไปทำอะไรแล้วครับ แค่ที่มาขายดี ทำสนุกด้วยประเด็นน่ะ มันแบบดูไม่เครียดดี เล่น อาร์ วี แล้วเครียดนะเออเล่น Minecraft ดีกว่า เกมเหลี่ยมๆมีความสุขต่อชีวิต เดี๋ยวจะทำอุ้ยมีใกล้ทะเลด้วยอุ้ยอย่างนี้เราก็อยู่ใกล้ทะเลดิโอ้โห อะไรวะเนี่ย ผิดอันผิดอันโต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 ผิดผิดผิด เราต้องเอาไปเดี๋ยวนี้ก่อนเก็บเก็บอันนี้ไว้เพื่อหาถ่านไม่เจอจะได้ใช้เป็นทำ charcoal อะแล้วก็ทำ crafting table มา ปิ้งมาแล้ว โอ้เอ้ยวางดีวางโอเค เราได้ crafting table มาแล้วเราจะไปอยู่กลางทะเลเลยนั่นเองนะ วีฮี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 วีโอเค เราจะปักแมงไปกลางทะเลนี่แหละคือบ้านของเรา ที่นี่คือบ้านของเรานะโอเคปะ แล้วตรงนั้นคืออะไร มันคือทรายโอเค อันนี้คือบ้านของเรานะครับเราก็จะ ทำการ ตั้งมันเข้าไป วางไงวะเหี้ย เออ กูลืมอ่ะกูปรับปุ่มเองไว้ตั้งนานแล้วกูลืมกูลืมกูลืมขอโทษ กูลืม <laughs> กูลืมอีเตอร์ไม้ดีกว่าวิฮิว อีเตอร์ไม้อีเตอร์ไม้ เราต้องการถ้ำอ่ะแถวๆนี้มีถ้ำไหม น่าจะไม่มีดูจากทรงแล้วกูเห็นแต่ อะไรเนี่ย โอ้มีแต่คนรักโลกปลูกต้นไม้เยอะจังเลยอ่ะ กูอยากได้ถ้ำอ่ะสิ่งที่จำเป็นนี่ที่เราต้องการตอนนี้กัน ก็คือถ้ำจำลอง ถ้ำชั่วคราว ชั่วคราวชั่วคราว ถ้ำชั่วคราว ทำอะไรไปก่อน เว้ย อ่า ทำให้พี่ไปก่อน พี่ขอแบบเป็นถ้ำให้นายเป็นถ้ำให้เราก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเป็นไปหาถ้ำจริงเอา รอเฮ้ยเหี้ย โอ้ my god นี่มัน ไอรอนนะ มันหินพอละ ไปทำนี่ดีกว่า เตาถ่านเตาถ่าน เตาถ่านอยากได้เตาถ่านขอเตาถ่านหน่อย เตาถ่านเตาถ่านนี่ไงนี่ไง มาแล้วนะมันชื่อว่าอะไรวะกูนะอะไรก็ไม่รู้ว่ากูโง่อังกฤษอะ
Furnace.
Furnace. Furnace.
กูเป็นคนไทย กูไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เว้ย กูรักชาติตัวเองแบบสุดๆไปเลย แต่ว่าก็สร้างอุปกรณ์กันเรายังไม่สร้างดาบนะแม่งเรายังไม่ได้เข้าถ้ำไงมันก็ดูไร้ประโยชน์จริงๆไร้ประโยชน์มากเลย เออกูต้องไปตีแกะนี่ว่ะกูเลยผู้กล้า กูคือผู้กล้า อ้าวเป็นไงล่ะมึงทีนี้ผู้กล้าไอ้เหี้ย ไม่มีใครไม่ไม่มีอยู่เลย กูยังเห็นแกะตัวดำๆเดินอยู่เลยมันไปไหนแล้ววะผม เต้เต้กำลังบุกป่า มีชื่อว่าป่า minecraft นะ กำลังหาแกะอยู่อะ นี่แกะกูเจอแกะแล้ว ลงไปเลยอย่าไปกลัว เจ็บไม่เป็นไร เจ็บไม่เป็นไร แกจ๋า แกะกูโดดขึ้นไม่ได้ ไอ้เหี้ยขึ้นไม่ได้ไปไหนแล้ว มึงไปไหนแล้วอู้นี่ไง เรียบร้อยนี่ตามไปแล้วหนึ่งตัว นะ ต้องการแกะอีกตัวบริจา อีกสองตัวสิโอกาสไปได้พัฒนาเอ้ยเอาดอกไม้ดีกว่าทำเตียงสีแดงดีกว่าเตียงคลาสสิกอ่ะ ผมชอบเตียงคลาสสิกมากเลยนะไอ้เหี้ยมันจะมืดแล้ว มึงอยู่ไหน เนี่ยกูเจอแล้วกูเจอแล้ว อ้าเอออะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยถ้ำกูเจอถ้ำแล้ว เอาแกะก่อน อีกตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึงตัวนึงอีกตัวนึงขออีกตัวนึง เอาหมูมาหมูมาหมูก็ได้ตอนนี้ เอ้ยเหี้ยเกือบหล่น เกือบตายกูเกือบไม่ได้รอดเกือบ เกือบติดถ้ำไปแล้วมึงไอ้เหี้ยเกือบเป็นสิบสามหมูป่า แต่ตอนเนี้ยกูต้องการแกะกูไม่ได้ต้องการหมู กูต้องการแกะกูไม่ได้ต้องการหมู ฮัลโหล มีวัวมาด้วยอ่าโอเคกูก็เก็บอ่ะ มีทุกอย่างหมูหมากาไก่ยกเว้นแกะไอ้เหี้ยกูยาวแกะ อะไรอ่ะทำไมมีแสงไฟอ่ะ ลาวาเหรอ เหี้ยอือหือ ที่กูเกิดนี่มันอุดมสมบูรณ์อะไรขนาดนี้วะไอ้เหี้ยมีทั้งถ้ำมีทั้งอะไรเดี๋ยวอีกสักพักจะมี monster โผล่มาละ ไอ้สัตว์ อีกสักพักมันจะมี monster โผล่มาละ ถ้ากูยังหาแกะไม่เจอแล้วน่ะ นั่นไงมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วจุกจุกจุกอุ้ยจุกไม่ได้ไอ้เหี้ยขอโทษ ขอโทษเพื่อน ระเบิดระเบิด ไอ้เหี้ยขอโทษกูจะตายแล้ว มันยิงแม่นยังวะไอ้เหี้ย อ้าว ช่วย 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 ช่วยด้วย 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 ช่วยด้วยช่วยด้วย ไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้ว ช่วยด้วยกูไม่อยู่แล้ว เปิดหน้ากากเอออ่าอ่า ช่วยด้วย กูกูควรอาศัยอยู่ในนี้เลยดีแล้วกูไม่ควรออกไปเลยกูวางอะไรไปอ่ะ แป๊บนึง เราสร้าง crafting table ใหม่ก่อนตอนนี้ตั้งสติตั้งสติน้องตั้งสติ มันนี่แค่เป็นวิญญาณอาฆาตเท่านั้นแหละ หามุมหามุมมองไม่เห็นมองไม่เห็นวางไว้ ไม่ได้ไม่ได้ วางไว้ ตรงไหนตรงไหนหันตรงที่ สุ่มวางสุ่มวางมืดๆอย่างเงี้ยแหละ นี่ไงเริ่มเห็นแล้วเริ่มเห็นแล้ว โอเคโอเคโอเค เห็นแล้วเห็นแล้วตากูเริ่มปรับเข้ากับความมืด เราต้องการนี่ เตาเผาใหม่นะ เราจะวางแสงสว่างให้กับตัวเองครับ ตอนนี้ อันนี้ไปก่อน อันนี้ไปอันนี้ไป โอ้แสงสว่าง อ้าว แสงสว่าง โอ้ my god มืดแหละ ไอ้สัตว์เอ้ย กูยังไม่ได้ลืมรถแสงสว่างกูต้องลืมไปกูต้องทำ charcoal ก่อนนี่ว่า กูลืมทำ charcoal ก่อนนี่ว่าเฮียกูลืมทำ charcoal เกือบชิบหายแต่ยังไม่ชิบหายว่ากูมีความฉลาดอยู่ ไอ คิว ประมาณสามล้านกูอะ แบบ กูนี่มันเก่งจริงไง อ่ะ อ่า ไอ คิว สามล้านสัตว์เสือกวางผิดที่เรียบร้อยมาแล้วแสงสว่างกินเนื้อดีกว่า กินกินไม่ใช่เนื้อมันคืออะไร cooking pig เอาง่ายๆคือเนื้อหมูแหละ อือหืออร่อย กูไม่เคยกินอร่อยอะไรอร่อยขนาดนี้มาก่อน อือหือ อร่อยจริง ขอบคุณพระเจ้าสร้างสรรค์ ที่ทำเมนูนี้มาให้ผม ไม่เคยกินอะไรอร่อยขนาดนี้มาก่อน แบ่ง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 เออแบ่งมาแบ่งมา อันนี้ไปเผาเนื้อนะ โอเค แล้วก็จะเอาอันนี้เนี่ย มาทำท็อต ทำเป็นแสงสว่าง แสงสว่างที่มีอยู่สี่ดวงของกู อ้าวความสว่าง กูวางอะไรกูวางไม้ไว้ตรงนี้ทำไมเนี่ยไม่เข้าใจเลยไม่เอาไม่เอาอันนี้ขุดดีกว่า มันเปลือง เปลืองค่า pickaxe เออโอเค อ่ะ ทำการเนื้อมาตอนนี้เรียบร้อยมาแล้วแล้ว พอพอเออเผาให้หมดไปเลย นี่ก็รอแค่ตอนเช้านะครับ เอาวางทำไม โอ้โห กดผิดนิดกดผิดหน่อยไม่ได้ ไอ้เหี้ย นะ กินกินกิน อ้อยไม่ใช่เว้ย อือหือรสชาติมันเนื้อหมูเลยไอ้เหี้ย เออมันก็ไม่สามารถเข้ามาในรูนี้ได้อยู่ดีนะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลมีใครอยู่ไหมไอ้ควายเอ้ย อ่ะ นี่เป็นไงดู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 ท้องฟ้าโอ้โห ดูดูดูฝากดาวบนฟ้าบอกเธอได้ไหมว่าผู้ชายคนนี้มันคิดถึงแทบไม่ไหวนอนไม่หลับเลยคนมันอยากเจอ I waiting you girl วันหนึ่งเราจะเดินฝ่าดวงดาวที่สองแสงมองว่าเธอคือหน้ามาว่าโอ้โห ใครรู้จักเพลงนี้นี่อื้อหือ ก็ถือว่ามีอายุพอตัวเลย เปลืองมันเปลืองไหมเนี่ยเปลืองที่ต้องมาตั้งครับ crafting table เพิ่มไหมเนี่ยไอชิบหาย ช่างเถอะคุณเหล็กดีกว่าวันนี้กูมี pickaxe หินแล้ว เหล็กมันหาได้ ตรงไหนวะเดี๋ยว search Google ก่อนนะห้าสิบสองนะครับก็ขึ้นไปแล้วประมาณเท่าไหร่ดี นี่ ปึ๊บปึ๊บ นี่มันหกสิบไอสัตว์ ไม่ใช่ต้องลงไปอีกต้องลงไปอีกต้อง เยอะๆโอ้ my god นี่มัน charcoal กู charcoal นะ ปิ้งไงแน่เอ้ยเหมือนได้ยินเสียงซอมบี้ เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงมันกำลังไหม้เช้าใช่ไหม เช้าแล้วทุกคน มันเช้าแล้ว โอ้โหเช้ามันสดใส เช้ามันสดใส เช้าสดใส เอ้ย ยิวเช้าสดใส yes sir เรียบร้อยโผล่ไปแล้วไปกินดีกว่าหิว อร่อยอร่อยเชียอ้าวอุ้ยเหี้ยลืมไปตัวนี้ไม่ไหม้ตัวนี้ไม่ไหม้ ควยไรสัตว์นี่ตีไปก่อนตีขู่ตีขู่เขาเรียกว่าตีขู่ตีขู่ไปก่อนตายแล้วมันตายแล้ว มันตายแล้วมันมีแต่ระเบิดได้ไง อ๋อมันตีกูร้อยไม่ตายดิมึงข้อหาตีองค์เทพเจ้าไอ้เหี้ย กูเจอไก่อีกแล้วครับตอนนี้แต่กูไม่เจอแกะเลย ฮัลโหล ฮัลโหล แปะ เอ้ยนี่ไงเจอแล้วบอกแล้วกูลุกขึ้นที่สูงแล้วตะโกนหาวิถีซาตานนี่มันใช้ได้จริงๆไอ้เหี้ย มาเลย I love แกะ เฮ้อโอ้ยกระโดดแค่นี้นี่ไงมาแล้ว ใจเอ๋ตัวเอง อืม ผมไม่ได้ขนแกะมาแล้ว อะไรวะไม่รู้แกะดำไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แกะดำแกะเทาอืมอืม เฮียเอาให้หมด อะไรเป็นแกะกูเอาหมดแล้วเนี่ย กูแบบเห็นแกะไม่ได้ต้องต้องตีมันจำเป็นมากแต่กูอะมึงด้วยอีกตัว ไม่สนแล้วตอนนี้กูตีหมดละ กูทำลายล้างเผ่าพันธุ์ เฮีย อะไรกู ปล่อยทิ้งไว้ก่อนเอาเป็นแลนด์มาร์กไว้ก่อน เป็นแลนด์มาร์กแต่บ้านจริงกูอยู่ในนี้อยู่ในทุ่ม อยู่ในถ้ำอยู่ในรูอยู่ถ้ำอยู่ในถ้ำอยู่ในรูของก็บางสเปะสปะไม่มีความเป็นแบบ พื้นทงพื้นที่เลย เออกูไปถ่ายหน้าปกคลิปไปไหม แต่วันนี้ไม่ต้องถ่ายหรอกมันยังไม่จำเป็นแต่กู สร้างขึ้นมาเองหน้าปกคลิปอะไร้สาระหน้าปกคลิปอะไอ้เหี้ย มึงมาอยู่หน้าบ้านกูหรอมึงมึงไอ้เหี้ยมึงมันห้าวมาในสัตว์ บ้านกูหน้าบ้านกู หน้าบ้านกูอย่าอย่าอย่าห้าวมากห้าวมากไม่ได้ หน้าบ้านกู อย่าอย่า สร้างเตียงก่อนสร้างเตียงก่อนมา โหคนแกะสามอันก็กูจะหามาได้ มันลำบากยากอะไรเนี่ยเอามาโอเค มาอีกสามอืมสามอันพอดี เตียงมาแล้วอ่ะ เฮ้ยนี่ทำดอกไม้หูเตียงคลาสสิก อี หูเตียงคลาสสิกหูอยากจะนอนจริงๆเลยกูอยากจะแบบเอาตูดเข้าไปหน้าจริงๆเลยโหนอนแบบ อือหือเป็นเหี้ยนะ โอเคน่าจะประมาณนี้นะ นี่แค่นี้ก็นอนแล้วพอตื่นมาหัวไม่ติดเนี่ยเราสร้างที่ลงเป็นยังไงแค่นี้ก็ลงได้แล้วในทางขึ้น ทางขึ้น นี่เป็นไง อ่าอุ้ยบังบังบัง นี่เป็นไงทางขึ้นปุ๊บปุ๊บขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โห แบบเป็นแบบว่าแฟชั่นแบบใหม่นะแบบว่า ไม่มีใครคิดได้อะบอกเลยครับ บ้านอยู่เงี้ยอยู่แบบขั้นบันไดนอนเป็นขั้นบันได <laughs> รู้ว่าเป็นรูหนู แบบซอมบี้เข้ามาทีแล้วแบบซิกแซกนิดนึงนะเออมันเดินมาโง่ๆมันนี่แบบกูดักตีมันได้เลย มันอยู่ในแผนอยู่ในแผนเดี๋ยวกูกินอาหารก่อนกูหิว กูจะกินอาหารกูไม่จะนอนไอ้เหี้ย ตอนนี้เราก็ mission complete แล้วในการเอาชีวิตรอดในคืนแรกนั่นเองนะครับก็ รู้ไหมครับมันถึงเวลาแล้วสำหรับคลิปนี้ผมก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งใต้คลิปผมได้ก็ มี อี พี สองมาแน่ๆนะเออจริงๆอยากทำแน่ๆทำยาวๆเลยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็นี้ บ๊ายบาย ซู มัว
แตกตกแตกชูวับชูวับลานลานลาชูวับชูวับลานลานลาแตกตกแตกตกแตกตกแตก